ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับบุญชูชาแนล เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม พี่น้องครับมื้อนี้ต้องบอกว่าเป็นที่เด็ดเลยนะครับบ่ได้มาคอกนี่กะถือว่าโดนแล้วนะครับเนาะมื้อนี้กะมาพบมาพ้อกันคือเก่าครับกับต้องต้องฟาร์มครับพี่น้องครับมื้อนี้ผู้ใดอยากจะได้งัวงามๆแม่ลูกเทพๆนะครับพี่น้องครับกะมาเอาอยู่นี่ได้นะครับเนาะพร้อมกับที่เด็ดนะครับพี่น้องเห็นว่าฝูงอยู่ข้างหลังผุนเป็นฝูงควายเผือกนะครับพี่น้องผู้ใดกำลังหาอยู่มื้อนี้มีมาให้ชมแบบจูใจสำหรับผู้ที่ กำลังหาควายเผือกไปเลี้ยงเนาะครับพี่น้องครับก็ถือว่าเรากอดีสุดโตเด้อครับพี่น้องเด้อหมูควายเผือกหมูนั่นหมูลูกของโกเมืองเพชรเนาะสายของ แก้วฟ้ามีไห่นะครับพี่น้องครับ พิกัดอยู่ที่บ้านจอมศรีตำบลยางตลาดอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องเอาก่อนอื่นไปทักทายกับทาง เจ้าของฟาร์มครับ
สวัสดีครับต้องต้องฟาร์มนะครับน้องต้องนะครับกับสวัสดี FC พี่บุญชูทุกคนนะครับและก็เกษตรกรผู้เลี้ยงโคกระบือทุกคนนะครับ มื้อนี้ก็เป็น EP พิเศษนะครับมีทั้งงัวแม่ลูกแล้วก็ควายดอนหรือทองคำขาวนะครับผู้ใดสายอนุรักษ์เราก่อดีเดี๋ยวจะมาชมคลิปกันเลยได้ครับ
ฝากเบอร์โทรช่องทางติดต่อนะครับ
เบอร์โทรช่องทางติดต่อนะครับต้องต้องฟาร์มพิกัดอยู่บ้านน้อยจอมศรีนะครับ สี่แยกยางตลาดเลยนะครับพิกัดเลยนะครับ เบอร์โทรติดต่อกับ065ครับ9797704 Facebook อะแทวุงแทวุงนะครับ ID ไลน์กับเบอร์โทรด้วยครับพี่น้อง
นี่นะครับเอาต้องจะเอา ควายหรืองัวก่อนครับ
เอาเป็นมาชมงัวก่อน
เอาชมงัวก่อนนะครับพี่น้องเอางัวนี่ลูกเทพๆสุดโต
ครับ
มีสุดสองคู่เนาะ
ครับมีสองคู่ครับ
สองคู่นี่พี่น้องเอาคู่โตลูกข้างหลังนี่นะครับแล้วตัวนี้
ครับแม่นครับ
นี่ตัวนี้ลูกของแม่ข้างหลังนี่
ตัวนี้ลูกของแม่ข้างหลังครับพี่
อันนี้ลูกของพ่อไหนครับ
ตัวนี้KF31ครับ
จักเดือนแล้ว
อันนี้อายุ 5 เดือนครับ
อันนี้5 เดือนนะครับพี่น้อง
ครับตัวใหญ่ครับ
ตัวใหญ่โค้งสร้างดีนะครับ
ทำเขาให้เรียบร้อยครับ
เฮ็ดเขาให้เรียบร้อยจนหายแล้ว แม่เพิ่นสูงเท่าไหร่นี่
สูง147ครับพี่น้อง
แม่ทับไป
ยังครับเป็นงัวสาวทองลูกแรกครับ
อันนี้ว่าลูกแรกที่ครับพี่น้องเอาบบจะเน้นเบิ่งผลงานก่อนนะครับพี่น้อง
งัวลูกแรกครับ
ลูกKF31ตัว เอกสารนี่มีครบเด้อครับพี่น้อง
มีครับ
เน้นเบิ่งลูกก่อนนะครับพี่น้องครับนี่โบดเงาหางใหญ่ๆนะครับเนาะ
ครับ
นี่แหละตัวแม่เพิ่นนะครับพี่น้องครับสูง147นะครับเนาะ ที่พาเบิ่งทางนี้นะครับเดี๋ยวเด้อ ลูกได้ละเบิ่งแม่แม่กินเก่งๆ เดี๋ยวเด้อพี่น้องผมหาจังหวะอวยกัน นี่บ่มีปาดบ่มีดังหยังหรอกเนาะราคาจังฟังได้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวอวยงัวจะเข้าก่อน นะครับ นี่เด้อครับพี่น้องเด้อ นี่ไปทางผู้ลูกไปมันตู้ยางย้อนแสงนี่พี่น้องเดี๋ยวท่านได้ถามหนังสือดีราคา เดี๋ยวเด้อให้อวยให้กันเน้นเบิ่งลูก นะครับสิได้เบิ่งชัดๆ นี่ เดี๋ยวนะคู่นี้ต้องเปิดเท่าไหร่
คู่นี้เปิดไว้47,500ครับพี่
47,500เอาดึงแม่ไปทางคุณครับ47,500เด้อครับอันนี้โคมใหญ่แม่เกือบ150นะครับเนาะ
ครับ แม่นครับ
เดี๋ยวสิพาเบิ่งผลงานของ แม่นี่นะครับนี่เบิ่งชัดๆ47,500อันนี้เบิ่งแม่เพิ่นบัดนี้ครับนี่
เป็นราคาแม่ลูกครับ
ราคาแม่ลูก นี่นะครับ คือว่าลูกแรกเด้อครับพี่น้องครับตัวนี้นะครับนี่เบิ่งผลงานตำหนิบ่มีหยังเนาะน้องต้องเนาะ
ครับ ไม่มีตำหนิครับพี่
บ่มีตำหนิประกันตำหนิราคานี่ต่อรองได้แล้วก็
ราคานี่ต่อรองได้หลายคือเก่าครับพี่น้องโทรมาสอบถามพูดคุยเลยครับ
อันนี้คือต่อรองได้หลายเด้อครับ ส่งให้ฟรี
ครับ
นี่นะครับอ่ะตำหนิไม่มีแต่ให้เบิ่งทายยาง นี่แหละครับ นี่เบิ่งเห็น นี่ แหละคมใหญ่ๆกับผลงานนี่แหละครับย่างเด็ดบามันสวยๆเอาลูกนี่เงาหางบักไงนี่มาชมตัวจริงอีกเด้อครับพี่น้อง
ครับส้มตัวจริงหนาคอกหนาฟาร์มได้เลยเด้อครับ
คู่ที่สองครับบัดนี้
คู่ที่สองก็เป็นแม่ลูกคือกันครับพี่
คือกันคักๆพี่น้องคู่นี้ฟันมันว่าคู่แฝด อันนี้ก็น่าจะว่าลูกแรกบ่นี่
ครับลูกแรกทุกตัวครับพี่
ลูกแรกสุดโตอันนี้ลูกพอได้
อันนี้ลูกช็อกโกแลตครับ
ลูกช็อกโกแลตเดี๋ยวเบิ่งแม่กันพี่น้องลูกช็อกโกแลตลูกไปพุ่นแล้ว เดี๋ยวเด้อ อันนี้แม่ทับไปนี่
ขึ้นแล้วครับนี่
อันนี้แม่กำลังเป็นสัตว์
สดสดร้อนๆเลยครับนี่
เอาปล่อยเลยครับเดี๋ยวต้องไปไล่ลูกมาให้ก็ได้อันนี้แม่กำลังเป็นสัตว์อยู่พอดีเด้อครับพี่น้อง
แม่นครับ
เดี๋ยวจังเบิ่งลูกเพิ่นนะครับเนาะ อ่ะ นี่เด้อเดี๋ยวให้ต้องเป็นไปไล่ลูกมานะครับเนาะ
ผู้ใดสนใจก็
อันนี้แม่กำลังเป็นสัตว์อยู่นะครับพี่น้อง
ไปทับได้เลยครับ
นี่ เอาไปทับได้เลยนะครับ นี่ละ ลูกคือโตข้างหน้าเฮ็ดเขาให้เรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ตัวนี้เด้อครับเด้อ
ครับ
ลูกพอได้ก่อน
ลูกช็อกโกแลตครับพี่
จักเดือนแล้วตัวนี้
4 เดือนกว่าครับ เพราะว่าตัวเอี้ยนี่5
ซี
เดือนครับ
โอ้คู่นี้เท่าไหร่
สีลื่นกันอยู่บ่กี่มื้อดอกครับ
คู่นี้เท่าไหร่นี่
คู่นี้ก็เปิดราคาซ้ำกันครับ
เอา
47,500ครับ เลือกได้เลยไข่เป็ดไข่ไก่หรือสียกสีแยกก็ได้ครับ
ราคาซ้ำกัน เนาะ พี่น้องได้งัวงามเลยแหละครับผมนี่แหละยกจีแยกก็ได้เด้อครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
ตำหนิบ่มีคือกัน
ตัวนี้สิมีแม่สิมีนมติงเม็ดข้าวโพดอยู่นิดนึงนะครับพี่
ตัวนี้ก็สิแม่มีนมติงมาสั่นพี่น้องเดี๋ยวผมไล่ลูกออกจากกันผมที่เบิ้งลูกขานี่จังสิบ่มืดเอาหางใหญ่สุดโต
ครับ ครับเนื้อหนังดีครับทำเขาให้เรียบร้อยครับ
นี่ เอา4 เดือนนี่ตัวข้างข้างๆนี่นะครับเด้อ นี่ตัวนี้4 เดือนตัวนี้5 เดือน
ครับ
ราคาเดียวกันพี่น้องต่อเอา
ราคา 47,000ครับถ้ายกคู่
4
ลดได้หลายครับพี่น้อง
ครับ เอาหัวหูหนึ่งเชือกหนึ่งพี่น้องทั้งสองคู่เลย
ครับ
ตัวจริงนี่ตัวใหญ่ได้ครับใส่เกือบ150นะครับแม่แต่ละตัว
ประกันความสูงอยู่145 47ได้ครับแต่ละตัว
เพิ่นประกันให้พร้อมนะครับ145 147ผู้ใดมักฟิล์มใหญ่ๆก็มาเอานะครับเนาะเป็นง้อบัวสุดโต เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งควายครับบัดนี้พี่น้อง เอาผู้ใดมักทองคำขาวนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิชูสิพาเบิ่ง
ครับ
สังเกตว่าน้องต้องนี่ เล่นแตะควายเผือกได้พี่น้องบ่เอาควายดำมานะครับเนาะ
เป็นแบบว่ามันเบิ่งง่ายไหมครับพี่
ของต้องนี่หูเล่าก่อนมีทุกตัวเนาะ
มีครับลูกครับ
ที่เริ่มจากตัวนี้แหละครับพี่น้องเป็นควายเผือกสาวตัวแขนแข็งครับผม นี่มาเบิ่งแขนอันตันตัวนี้นี่ ทายาทของพ่อใดครับ
ตัวนี้เป็นลูกของโกเมืองเพชรเด้อครับ
นี่เห็นว่าพี่น้องโกเมืองเพชรเป็นพ่อพันธุ์ที่โตบักใหญ่ได้ในสายควายเผือกครับพี่น้อง
เบิ่งลักษณะเนื้อ เป็นควายอ่างครับควายตัวนี้หน้าเขาสวยหน้าเขาเปิดครับ
อ่างๆลึกๆเขากันแล้วเป็นลักษณะเขาเปิดแล้วก็เป็นควายเผือกแท้ๆได้พี่น้องครับ
ขวนก็สวยครับขวนอันนี้ขวนสีดาสองทางเนาะครับแล้วอยู่ระหว่างหัวคิ้ว
ครับผม
หน้าเขาเปิดครับ
หน้าเขาเปิด
หน้าเอิกใหญ่ครับ
สีชมพูไหล่กว้างมะพร้าวใหญ่ๆตัวย่างตันครับผม
เล็บสวยครับเขาแก้วเล็บแก้วครับ
เขาแก้วเล็บแก้วเบื้องขวนพี่น้องครับ
ขวนกระตกสวงสุอันครับ
ตกสวงสุอันยาวไปเลยเด้อครับพี่น้อง
เบื้องกกหางก็ได้ครับเล็บสวย
วันนี้ส้นสูงน้องเขาอยู่เท่าไหร่ครับ
ส่วนสูงอันนี้ก็สิประมาณ120ครับพี่
120กกหางบักใหญ่เลยเด้อพี่น้อง
ครับนี่เบื้องทางนี่ครับนี่
กกหาง ถ่ายสวยๆนะครับ เอาเล็บแก้วเขาแก้ว อันนี้มีเอกสารให้บ่
เอกสารครบครับ
ครบทุกตัวเนาะ
ครับ
ตัวนี้นี่ต้องเปิดไว้เท่าไหร่
ตัวนี้เปิดไว้3,000 35ครับพี่
บุญสู้ที่เต้นคุบหรือเปล่าพี่น้อง
เปิดราคาไว้35,000
35,000ลูกของโก้เมืองเพชรตัวตัน อันนี้เป็นควายสาวตัวแม่นะครับพี่น้อง
ครับควายอายุ5-6 เดือนครับพี่เบิ่งเขาก็ได้ครับ
ตัวนี้5-6 เดือน
แม่นครับ
มันตัวใหญ่บักคักได้พี่น้อง
ใหญ่ครับเนื้อหนังดีครับเบิ่งท้ายเปิดแผ่นหลังใหญ่ครับเอิกบักพร้าวใหญ่เลย
นี่เป็นควายลักษณะยางอ่างเลยล่ะครับผมเอาสำหรับผู้ใดหาที่เป็นสายควายเผือกอยู่มาเบิ่งคอกนี้ได้ครับพี่น้องครับ เอาเลือกเอานะครับเนาะ
นี่ครับว่าเบิ่งทายางงามๆครับ
เบิ่งทายางสวยๆจุงได้ไอ้ยางได้เด้อพี่น้อง
ครับเชื่องครับเป็นเชือกแล้วครับ
เป็นเสือกจุงได้นะครับเนาะ นี่ท้ายเปิดตำหนิบ่มีดอกพี่น้องครับเอา ผลงานของโก้เมืองเพชรนะครับพี่น้องครับ ผู้ใดหาอยู่กับมาเอา
ครับนี่
นี่ เอาไปพัฒนาต่อพี่น้องครับพอมันตัวบักใหญ่เลยครับตัวนี้
หน้าเขาสวยครับกล้วยตัวนี้
เอานี่กระบาลกับใหญ่ๆครับพี่น้อง
แม่ก็เป็นสายเพชรอุดรครับสายเพชรอุดรสิได้เป็นเนื้อหนังครับพี่
โอ้ อ่ะนี่ นะครับ แต่เบิ่งตัวที่สองครับบัดนี้ของควาย
เบิ่งตัวที่สองเนาะครับ
ตัวที่สองหลายตัวอยู่นะครับมีแม่ลูกให้สองคมอยู่นะพี่น้อง ตัวที่สอง
อันนี้ก็เป็นสาวน้อยคือกันครับพี่
อ่ะสาวน้อยคือกัน มู่นี่กะสิเป็นเสือกหมดหรอมั้ง
ครับ
นี่ตัวนี้สาวน้อยอายุจักเดือนครับ
ตัวนี้ก็สิเขา5 เดือนกว่าครับพี่
สิเขา5 เดือนกว่า
เป็นขาวเผือกครับไม่มีกะเลยจมูกสีชมพูเล็บสวยครับหน้าเขาแก้วครับ
ครับเป็น ครับผม อันนี้ลูกพ่อใดครับ
ตัวนี้ลูกไข่มุกขาวครับพี่
ลูกของไข่มุกขาวนะครับพี่น้องครับ ไข่มุกขาวนะครับเนาะ ผู้ใดบ่เคยเห็นพ่อพันธุ์เกษตรใน YouTube เบิ่งได้พี่น้องครับ
ครับ
นี่เบิ่งหน้าตา
หน้าตาสวยๆครับ ทางเขาเปิด
สวยๆ
จมูกโด่งๆเลย
เขาเปิดจมูกโด่งๆนะครับพี่น้อง แข้งขาใหญ่ดีเบิ่ง ขวัญกะยาวมาทั้งสวงคือกันนะครับ
ครับขวัญสวยครับ ตัวนี้สิเป็นควายมีเอกลักษณ์จักหน่อยครับ ขวัญหน้าผากเขาเอิ้นขวัญพระอินทรีครับ นี่พี่ สิบ่มีขวัญสีดานั่งให้เด้นี่
ครับผม ตัวนี้ขาว
เป็นขวัญพระอินทรีครับ
ขวัญพระอินทรีตรง
สิบ่ได้อยู่กลางกระบาลเด้อครับ
เออ
ระหว่างตาครับพี่น้อง ถ้าอยู่กลางกระบาลนี่สิเป็นควายฮ้ายครับในตำราแต่ว่าคันตรงตานี่สิเป็นควาย
ควายดื้อ เออ ครับ
เป็นเอกลักษณ์ดี ครับ แล้วก็ขวัญห่างขวัญมีครับ
คันบางคนมันอยู่นี่อยู่กับที่แกว่าควายฮ้ายเพิ่นถือเพิ่นก็บ่เอา
ครับแม่น เป็นขวัญ
ตรงกระบาล
ฟ้าผ่าขวัญหัวแตกครับ ไทบ้านเพิ่นว่า
อันนี้หูพี่น้องนิ่ง ตัวนี้ต้องเปิดไว้เท่าใด
ตัวนี้เปิดไว้ 25,500 ครับ
ตัวนี้ 25,500 นะครับเนาะ
เล่าคิงเล่าขาแข้งขายาวครับพี่น้อง
ตัวนี้แบบขาวแบบบ่มีกะเลยนะ
อันนี้คือขาวฝ้ายเลยเด้อครับ บ่แม่นขาวหนัง มันสิเป็นขาวหนังขาวฝ้ายเด้อครับพี่น้อง
เนาะ นี่ตัวสีชมพูเลยครับพี่น้อง
แข้งขาเล็บสวยเด้อครับ
นี่เล็บแก้วเล็บจนสีขาวพุ่น
แม่นครับ เล็บสักดีครับ นี่ บ่เล็บเถิบเล็บหยังครับ กกหางใหญ่ครับ
ครับ กกหางใหญ่สุดโตพี่น้องครับ เอาชมพูหมดโตเลยตัวนี้ ขาวขาวแน่
ราคาเกษตรกรจับต้องได้ครับ
ครับ
โทรมาพูดคุยต่อรองได้ครับ
ราคาเกษตรกร เอา 25,000 ไข่มุกขาวครับผม
นี่เบิ่ง
สูงกะที่เท่าใดก็ต้องตัวนี้
ตัวนี้ประมาณเมตร
20 ถึงบ่
เมตร 15 16 เนาะ
15
นี่แหละครับพี่
เออ เอา น่าจะเกิน 15 แน่ๆ แล้วล่ะ
ครับ ประมาณนี้แหละครับ
นี่เดินสวยๆ เบิ่งชัดๆ ไปจังหน่อยเด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับ
นี่เบิ่งไหล่เบิ่งมะพร้าวใหญ่ๆ นี่แหละครับ สวยๆ จะเน้นเป็นควายเผือกเนาะ เดี๋ยวไปตัวที่สามครับ
ครับ
เอาผู้ใดมักสายต่างครับพี่น้องครับ เออ ส่วนใหญ่แม่เขาเป็นควายดำหรือควายเผือก ควายหมู่นี่
เป็นควายเผือกหมดครับพี่
เป็นเกิดจากแม่เผือกพ่อเผือกหมด
เกิดจากแม่เผือกพ่อเผือกหมดครับ
ตัวนี้ก็ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้อง นี่ ตัวนี้นี่มาเบิ่งว่าลูกพ่อใดเด้อครับ จับได้จูงได้สู่ตัวเด้อพี่น้อง
เชื่องครับ
โอ้ ตัวนี้ขวัญทั้งไหล่ทั้งท้ายเลยบัดนี้พี่น้อง อันนี้ลูกของพ่อใดจักเดือนแล้ว
ตัวนี้ก็ลูกไข่มุกขาวครับพี่
ไข่มุกขาวคือกันนะพี่น้องเด้อ ตัวนี้ก็สูง 120 ได้แล้วเนาะ
ประมาณครับ ประมาณ 120 ประกัน 118 ครับ
ประกัน 118 นะครับ น้องจักเดือนครับตัวนี้
ตัวนี้ 6 เดือนครับ
6 เดือนนะครับพี่น้อง
ตัวนี้สิได้เป็นหน้าตาสวยครับ เขาแก้วเล็บแก้วเล็บใหญ่ครับตัวนี้
เขาแก้ว กีบบักใหญ่เลยพี่น้องครับตัวนี้
แม่นครับ
นะครับ
คอขาใหญ่มากครับ ควาย
ตัวนี้ก็จะออกวงเขากว้างๆคือกัน
หน้าเขาเปิดสวยครับ ขวัญก็ดีครับตัวนี้
สวยๆ เบิ่งขวัญอยู่ตรงนี้เด้อครับพี่น้องครับ
อันนี้เป็นขวัญไม้หนีบคอครับ
ยาวมาพี่ เขาเอิ้นขวัญไม้หนีบคอเนาะ นี่เบิ่งแผ่นหลังเปๆนะครับ
แผ่นหลังสวยครับนี่
นี่ นี่นะครับเราที่ เบิ้งอีกครั้งหนึ่งจะถามราคาให้เบิ้งถ่ายบักใหญ่อลังการเงาหางใหญ่ๆสุดโตนี่แหละครับผม
เบิ้งท้ายครับ นมซีเต้านะครับนี่อีกทางหนึ่งครับ
นมซีนะครับ เบิ้งอีกครั้งหนึ่ง
นี่มายืน
ตัวนี้นี่ ต้องเปิดที่เท่าไหร่
ตัวนี้27,500ครับพี่
ตัวนี้ก็ยัง27,000ดิพี่น้องยังหลักสองอยู่เด้
ราคาเกษตรกรจับต้องได้ครับช่วงนี้คือเป็น
ครับ
ควายเผือกกะเป็นตาซื้อเก็บอนุรักษ์นะครับ ถ้าผู้ใดสนใจก็มาเบิ่งหน้าคอกหน้าฟาร์มครับ
ครับ ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นหน้าที่ท้องของผู้ที่หาควายเลี้ยงบ่ว่าจะเป็นควายสายพัฒนาควายดำควายก็แล้วแต่ครับพี่น้องพ่อซื้อนะครับ
แม่นครับ อันนี้เป็นดอนฝ้ายที่บ่มีกะครับเนื้อตัวสะอาดเลย
นี่ ฝ่าย ครับลูกของไข่มุกขาวด้วยพี่น้องครับ ลูกของไข่มุกขาวอ่ะนี่เบิ่งเอา ข้อกระตันๆนี่แหละต้องเน้นมาเบิ่งตัวจริงอีกที่หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวจะพาเบิ่ง
ครับ
ตัวต่อไปนะครับพี่น้อง อ่ะ นี่นะครับ อันนี้ก็สิใส่ง่ายขึ้นมาอีกเลยพี่น้อง ว่าเป็นหมูคูนี่ อ่ะเดี๋ยวให้เพื่อนได้ เอาออกมาให้เบิ่งดีๆ เปิด
อย่ามาพี่ลูกมา
ควายดุกหมูก็มีเลยพี่น้อง อ่ะให้เพื่อนออกไป นี่
ตัวนี้สิเล่นตมเลยครับเลยบ่ได้อาบน้ำ
ตัวนี้มันก็เป็นอัน ดอนฝ่ายคือกันนะครับแต่ว่ามันนั่น
ครับดอนฝ้าย
มันเหลี่ยงขี้ตมมาแม่นบ่
ครับ เกียกขี้ตม
อ่ะ ตัวนี้จักเดือนครับ
ตัวนี้ก็6 เดือนครับพี่
6 เดือนเป็นลูกของพ่อไหนครับ
ตัวนี้เป็นลูกของพ่อช้างเผือกครับควายพี่หมอโตดนะครับ
อ่ะ สร้างเผือกด้วยครับพี่น้อง
หมอโตอยู่กันทรวิชัยครับ
ก็อยู่แถวๆบ้านเฮานี่แหละพี่น้องอยู่ใกล้ๆนี่แหละผู้ใดแวะมานี่ก็อยากไปเบิ่งตัวก็ได้นะครับ
แม่นครับ
อ่ะลักษณะเขาเปิดดีคือกันน้องจักเดือนแล้ว
ตัวนี้6 เดือนครับพี่ ความสูงก็สิประมาณเมตร17 18นะครับ
เมตร17 18นะครับ6 เดือนอ้าวสร้างเผือก ตัวนี้ ต้องเปิดเท่าไหร่
ตัวนี้ก็เปิด27,500เหมือนกันครับ
นี่ก็ยังหลักสองกันทำกันกับตัวนี้เนาะ
ครับ ซ้ำกันเลยครับพี่น้อง
พี่น้องอยากจะยกคูยกยังยกฝูงไปได้เด้อครับพี่น้องครับ
ได้ครับ
แล้วก็ย้ำอีกที่หนึ่งสำหรับผู้เลื่อนขามาตรงนี้เอกสารมีครบสุดโตนะครับเด้อก็เกิดจากพ่อเผือกแม่เผือกนะครับเนาะนี่
ครับ
จมูกชมพู่เล็บแก้วนะครับพี่น้องเอา เบิ้งเงาหางใหญ่สุดโตเชื่องจับจูงได้สุดโต
ครับ
นะครับนี่เบิ้งแผ่นหลังนะครับ อ่ะตำนี้หายห่วงครับพี่น้อง
ครับ
ดูนี่
หน้าเขาสวยครับ กินหญ้าเก่ง
นี่เขาสวย กินเก่งเด้อ
นี่ครับมาเบิ่งอีกทางหนึ่ง
นี่เบื้องช่วงไรนะครับ
ช่วงไหล่กว้างครับ แข้งขาสวยครับ แต่หั้งบ่ได้อาบน้ำ เลยอยากเป็นสีหมองๆจักหน่อยเด้อครับ
อ่ะตัวนี้มันเป็นเหรียญขี้ตมมากนะครับพี่น้อง
<laughs>
แล้วก็พวกอาหารการกินหญ้านี่เบิ้งเอาอยู่เดินนี่แหละ
แม่นครับ เล็มหญ้าดีครับ
เหลือเฟือแต่ละตัวกินหญ้าเก่งพร้อมนะพี่น้อง นี่ ตัวต่อไปครับ
ครับ
อ่ะ นี่มาเบิ้งกันควายดอนดูกหมูไปนี่ผู้ใดบ่เคยเห็นนะครับตันคักตันแน่
<laughs>
อ่ะ
ตัวนี้สิเป็นสาวอายุ14 15 เดือนแล้วเด้อครับพี่
อีกจักน้อยก็ที่ทับได้เลยล่ะ
แม่นครับ
นี่
แต่ว่าตัวนี้สิหน้าเขาสวยครับ ผิวไร้กะเลยตัวนี้
โอ้อันนี้กะ
อายุดี
เอาอยู่นี่ดิลูกนี่ตัวนี้กะ14-15 เดือน
ครับ
ลูกพ่อใดครับ
ตัวนี้เป็นลูกพ่อคุ้มฝูงด้วยครับพี่
พ่อคุ้มฝูงตากับเป็นควายเผือกเนาะ
เป็นลูกนี่เป็นลูกของแก้วฟ้าครับ
โอ้ตัวนี้นะ
ลูกบ่ลูกตัวพ่อมันเนี่ยครับ
โอ้โอ้โอ้
พ่อคุ้มฝูงนี่เป็นลูกของแก้วฟ้า
พอตัวนี้จะเป็นลูกของแก้วฟ้า
ครับ
แก้วฟ้าก็ถือว่าสายควายเผือกตัวท็อปเลยแหละพี่น้อง
ครับ
แก้วฟ้าผู้ใดก็ถือว่าเราก็จากแก้วฟ้าครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้นี่ตัวนี้วงเขาบักงามเลยครับพี่น้อง
หน้าเขาสวยครับตัวนี้
แล้วก็ขวนกับจังที่บอกนะครับตรงอยู่ตรงระหว่างนี้คือกันนะครับเนาะหูเฉียงเชื่องนะครับ นี่ตัวนี้น้อง14-15 เดือนส้นสูงอยู่เท่าไหร่แล้ว
ส่วนสูงประมาณ120ครับพี่
ตัวนี้120ได้เด้อพี่น้องครับ ต้องเปิดเท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนี้เปิด 25,900 ครับ
ตัวนี้ก็ยังหลักสองนะครับ25,900นะครับเดี๋ยวจะให้เบิ้งเล็บนะครับพี่น้อง
เล็บสวยครับ
เล็บสวยๆกีบเล็บกับ
บันไทยกับเปิดๆเลยครับ
ท้ายเปิดๆเบิ้งแผ่นหลัง
แผ่นหลังตัวนี้ถือว่ามาดีครับ
เบิ้ง
อนาคตแม่พันธุ์เลยครับเพราะว่าเป็นควายดูกหมูเป็นควายอ่างครับ
ผู้ใดมักอ้างๆตัวตันๆเต็มๆเบื้องหลังเปๆครับพี่น้อง นี่นะครับนี่ยางอ่างเบื้องมุมนี่ นี่นะครับ
เชื่องนะครับควาย
เชื่องว่าเป็นจูงเขาสนามประกวดได้เพิ่น
แล้วก็งามครับ
ครับ
เอิกประคอข้อประเข็งหลังอูเองน้ำครับ
คอย่างตันเลยพี่น้องครับนี่เบื้องช่วงไหล่ นี่ เบื้องคอตันเบือครับพี่น้อง เลือกเอาพี่น้องครับ นี่เลือกเอา นี่โอ้ผู้ใดสายควายเผือกเนี่ยก็คือมาเลือกเอาเลยละได้ละอยู่นี่ชูใจราคามีแต่20,000กว่า
ครับหลักสองครับราคากับพูดคุยต่อรองกันได้ทุกตัวนะครับ
นะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแม่ลูกติไป
ครับมาไปเบิ่งแม่ลูกครับบัดนี้
แม่ลูกอีกจักสองคู่
เหลือสองคู่ครับ
แม่บักไงเลยนะครับแต่ละตัวแม่ย่างอ้างเลยล่ะครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานกันว่า แมงอ้างซี่เกิดกับผลงานแต่ละตัวนี่เกิดจากพอใดนะครับเนาะ เอาคู่ <coughs> คู่ใดก่อนคู่นี่ลูกตัวแม่เด้อครับ นี่ ตัวนี้เกิดจากแมงอ้างใหญ่ๆนี่แหละครับผมมาเบิ่งว่าไอ้ โอ้นี่แล้วเบิ่งแม่เอาแม่ย่างอ้างย่างอ้วนครับพี่น้องเขากว้างๆนะครับเนาะ นี่
ยืน
ยืนลูกยืน ยืนดีๆลูกเดี๋ยวนะจับถ่ายจังนั้นก็พี่น้อง นั่นแหละ เบิ่งมุมกว้างๆเดี๋ยวให้ต้องไล่ลูกมาทางพี่กันพี่น้อง โอเคแล้ว
ไปพูด
แม่โอเคแล้วเดี๋ยวโอเคนี่ลูกย่างตันเลยครับอ่ะ อันนี้ลูกของพ่อใดครับต้อง
ตัวนี้ลูกของแก้วฟ้าครับแม่ผสมไข่มุกขาวประมาณได้รอบสิเข้าสองรอบแล้วครับ
รอบสิเข้าสองรอบแล้วเด้อพี่น้องลูกของไข่มุกขาวจักเดือนเหรอครับนี่
ตัวนี้5-6 เดือนคือกันครับพี่
5-6 เดือนแม่ใส่กับแก้วฟ้าเนาะ
ครับ
เป็นควายลูกที่ไหนครับ
ตัวนี้เป็นลูกตัวที่สองนะครับพี่
ตัวนี้ลูกที่สอง
ครับถ้าผสมในท้องนี่เป็นตัวที่สามครับ
ตัวที่สามแม่นี่140ได้อยู่บ่นี่
ยังมาถึงครับพี่
บ่ทันถึง
ประมาณ137 38นี้ได้ครับ
เกือบ140ด้วยครับพี่น้องเอาตัวต่อไปเป็นลูกที่สามทับให้แล้วล่ะผ่านไปแล้วนะครับ
หน้าเขาสวยครับ
หน้าเขาสวย นี่วงเขากว้างๆนะครับ
แขนเขาใหญ่เลยครับควายตัวนี้
นี่เบิ้งช่วงเอิกช่วงไรปกติควายเพนนีท้องประมาณ10 เดือนนะพี่น้อง
แม่นครับ10 เดือน
นี่หลายๆคนอาจสิบ่รู้เนาะ
10เดือนกว่าครับ
นี่10 เดือน 10 เดือนกว่านะครับนี่ตัวใหญ่ๆคู่นี่2รุ่น3นะครับ
แม่นครับ
วันนี้สิพาเบิ้งผลงานของตัวนี้อ้วนตันเต็มคือกันนะครับเนาะนี่ถ่ายเปิดใหญ่ๆนะครับ นี่ขวัญจับสวยๆเลยนะครับพี่น้อง สื่อ2รุ่น3นมบติงนะครับเนาะ
บอครับนมซีหัวครับงามๆเลย
เดี๋ยวให้เบิ้ง
มาอีกเบิ่ง
ถ่ายยางนะครับเนาะ
ทางหนึ่งครับ
ให้เป็นอ้วยอีกรอบหนึ่ง เล็บบักใหญ่ได้พี่น้องครับตัวแม่นี่
เล็บใหญ่แข้งขาดีครับ
เล็บใหญ่ นี่คู่นี้นี่ต้องเปิดเท่าไหร่
ตัวนี้เปิดไว้57,900ครับ
57,900ได้พี่น้องคิดพอสมัยมันอันราคาสูงกว่านี้บ่พี่น้องครับ <laughs> คันบ่มีเงินแสนใส่ได้คู่จังเสีย
ครับถ่ายดีเด้อครับแต่ว่าลูกกินนมครับก็เลยอยากเบิ่ง ผอมๆจักหน่อย
นี่นะครับเนาะ นี่เบิ่งแม่นี่สูงเกือบ140นะครับ137 38น่าจะมีครับ
ครับ ครับ
นี่ปีจริงๆถ่ายมันใหญ่ดีพี่น้อง
เปิดท้ายเปิดครับเป็นควายท้ายเปิดครับ
เนี่ย ถ่ายเปิดใหญ่แต่ว่าก็ช่วงนี้ลูกอาจจะหีดนมนะครับเนาะ
แม่นครับ
นี่ลูกบักใหญ่นะครับเอาผู้ใดเห็นแล้วมาชมตัวจริงได้50,000กว่ากะเฉลี่ยแล้วมันก็ถือตัวละ20,000กว่าบาทนะครับพี่น้อง
แม่นครับราคาคือราคาน่าจับต้องได้บักคักเลยครับพี่ในช่วงนี้
เห็น เนาะ ราคาน่าจับต้อง
เป็นราคาแม่ลูกครับ
แม่นราคาเมียลูกนะครับพี่น้องครับ นี่อย่างเยอะ นี่นะครับลูกคนอ้างๆนี่แหละครับผม
สวยๆเลยครับกินหญ้าดีครับกินเฟืองดีครับ
อ้าง สวยๆตัวนี้ขาวขาวเนี่ยได้ขาวเผือกเลยนะพี่น้อง
<laughs> ขาวนวลขาวงามเลยครับ
ยังมีอีกคู่หนึ่งอ้างๆ
ครับ
ตัวนี้วันนี้ก็ ตันคือกันนะครับเบื้องแผ่นหลังตัวนี้เต็ม เอิกประคอข้อประเข่งตันพือลือ อันนี้ก็เป็นแม่ลูกเดี๋ยวตัวผู้หรือตัวแม่
แม่ลูกตัวผู้ครับพี่
ตัวผู้นะครับพี่น้อง นี่ หางตัวนี้ออกหางสีไหมเลยครับผม นี่
มา
ไส้เดียวกันบ่ได้แม่เพิ่นสูง
ครับ
นี่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวให้ต้อง จัดท่าดีๆเดี๋ยวเบื้องมุมนี่นะครับ อันนี้เป็นลูกตัวผู้ได้พี่น้องเด้อ ลูกตัวผู้ เดี๋ยวผมจะไล่ลูกมาทางนี้ให้พี่น้องเดี๋ยวเด้อ ลูกนี่สำหรับผู้ใดอยากเห็ดเป็นพอพันธุ์ก็ได้เลยล่ะครับ ทางลูกไป เดี๋ยวลูกไปทางพุ่น นี่โอเคเอาไปอีกนิดนึงเดี๋ยวที่พี่น้องคนไล่ค่อยเขาเฮียงโอเค ไอ้นี่เป็นลูกของพ่อใดครับนี่
ตัวนี้เป็นลูกของ เก้าเจริญนะครับพี่พ่อเป็นควายดำนะครับ
นี่ลูก โอ้พอเป็นควายดำนะครับพี่น้อง
แม่นครับ
เป็นควายดำแต่ว่าขาบักใหญ่เลยนะครับพวก
แข้งขาดีครับหน้าเขาเปิดเบิ้งพันท้ายเลยครับบันไทยใหญ่ขึ้นแม่
นี่ พวก บั้นท้ายลงมาขานี่บักใหญ่เลยนะครับพี่น้องครับ
กล้ามเนื้อถือว่ามาดีเลยครับ
เขาเปิดเป็นลูกของควายดำแม่เกิดจาก มีเป็นควายดอนนี่แหละครับได้เป็นไหนออกมาเป็นควายดอน วันนี้แม่เพื่อนนี่ทับไว้ไป
แม่ยังทันได้เป็นสัตว์ครับยังไม่ได้ทันได้ทับครับพี่
อันนี้นี่อายุจักเดือนแล้วครับ
ตัวนี้สิเข้า5 เดือนครับ
จะเข้า5 เดือนเป็นลูกที่ใดของแม่นี่ครับ
ลูกตัวที่แรกครับควายลูกแรกนะครับ
เป็น ย่างสดเลยได้พี่น้องครับตัวนี้เป็นควายลูกแรก
ครับ
นี่
ใหญ่ๆ อ่างๆ หนาๆ เลยครับ
แม่สูงเท่าใด
แม่สูง 137 ครับพี่
137 บัดนี้ตัวแม่เขานี่เป็นเล่ากอทางไหนครับ
เล่ากอของมาตาอุดรครับสิเป็นสายเพชรอุดรอยู่ดอกครับ
ก็ถือว่า แต่ว่าถ้ามาสายจากสายอุดร สายอุทัย พ่อพี่น้องครับ หมู่นี้ก็คือต้นๆ ของประเทศตัวท็อปเลยล่ะ
แม่นครับ เนื้อหนังดีครับหน้าตาสวย
เนื้อหนังดี นะครับ อ่ะ
นี่มาเบิ่งเอิกบักพร้าวทางนี้ครับนี่
นี่เดี๋ยวสิอวยให้เบิ่งเอิกเบิ่งบักพร้าวเด้อครับพี่น้อง
เล็บงามครับ
เอาเบิ่งบักพร้าวใหญ่ๆ เดี๋ยวราคาจังฟังนะครับคู่นี้พี่น้อง เอาเบิ่งวงเขา โอ้โห เด้อครับพี่น้อง เล็บบักใหญ่ เออ อ่ะ เดี๋ยวที่ถามคู่นี้ให้
ใหญ่อ่างหนาลึกครับ
คู่นี้ต้องเปิดเท่าไหร่
ตัวนี้เปิดไว้ 59,000 ครับพี่
นี่ อันนั้น 50,000 เท่าไหร่
อันนั้น 57,000
57,000 59,000 ตัวนี้ได้สดบักคักครับพี่น้อง
ครับ สดแล้วก็คือเนื้อหนังมาดี
เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งตัวเต็มครับพี่น้อง นี่ แบบตันเพลือครับผม นี่ ตันๆ คอใหญ่ๆ พอนี่ก็เอาไปเป็นพ่อพันธุ์ได้เลยครับพี่น้องเด้อ
แม่นครับ
เอาเลือกเอา นี่แหละพี่น้องครับ ผู้ใดหาควายเผือกอยู่ อยากได้เกรดนั่นเกรดนี่ อยากได้ใหญ่กว่านี้มีบ่ให้เพิ่นหาให้นะครับเนาะ
มีครับ มีโทรมาสอบถามได้เลยเด้อครับ
อ่ะ นี่แหละฝูงควายเผือกอย่างเยอะนะครับ นี่
อยากให้มาเบิ่งอยู่ที่ฟาร์มนะครับ มาชมตัวจริงได้ว่ามันเป็นจังใดจังใดนี่นะครับ
ครับ ต้องมาเบิ่งตัวจริงเนาะน้อง
แม่นครับ ขออยากให้มาเน้นชมตัวจริงได้เลยครับ
เน้นชมตัวจริง เอ้า มื้อนี้ก็น่าจะมีให้พี่ให้น้องชมประมาณนี้นะครับ
ครับ ก็มีงัวสองโคมครับ แล้วก็มีควายเผือกมาฝาก ก็ฝากติดตามทาง FC พี่บุญชู แล้วก็ต้องฟาร์มเนี่ยเด้อครับ ก็ฝากเบอร์ติดต่ออีกเทื่อนึงเนาะครับ ครับ เบอร์ก็ 065 ครับ 9797704 นะครับ ต้องฟาร์มนะครับ ผู้ใดอยากสอบถามราคาหรือสอบถามอิหยังก็โทรมาพูดคุยได้เลยนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณครับ
สวัสดีครับ